มามาเด้อพี่น้องมากินซาวข้าวปุ้นนำกันบาดนี้ตื่นขึ้นมาก็มาหาอยู่แนวอยู่แนวกินเนาะ อันนี้เป็นกากหมูจ้ะ กากหมูกรอบกรอบยายโสอั่นเอามาทอดเอาจ้ะ ทอดกากหมูเอาหัวกะแล้วแล้วก็ใส่กล่องไว้เนาะว่ากินบ่เบิดจั่งค่อยอั่น มันค่อยบ่อั่นอั่นบ่เซากรอบซั้นดอกว่าหั้นน่ะอือเทโพะจั่งซี้เลยเดะจ้ะ บ่อยากกินข้าวมื้อนี้คิดอยากกินอั่นซาวข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกซื่อซื่อดอกจ้า อันนี้ผลไม้ที่ซื้อมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่จ้ะ ลิ้นจี่กับเกาลัดก็อบใหม่ๆอยู่แล้วก็แล้วก็บักส้มโอจ้ะ อันของหวานแก้เผ็ด อันอันหน่วยยาวๆบ่แม่นบักถั่วเด้อจ้ะบักพริกบักพริกบักพริกยาวฝรั่งหั้นแหมแล้วก็ผักก็มีเท่าที่เห็นนี่ล่ะจ้ะมาเด้อ มามาจ้ามากินนำกันบาดทีนี้ขาดแต่หมู่กินนำขาดแต่หมู่กินนำ หนาวมื้อนี้ขนาดอยู่ทางในก็ยังหนาว บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงคำแรกแหกหมาน โอ้ยนัวคักพี่น้องเอ้ย กินอิหยังก็บ่คือกินปลาแดกกินอิหยังก็บ่คือกินปลาแดกบ้านเราจ้ะ อันนี้ก็จักมันผักอิหยังดอกจ้ะผักอั่นฝรั่งนั่นล่ะ เห็นเขียวเขียวเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั้นยายโสก็ ซื้อมากิน อืม กากหมูนี่ก็กรอบอย่างบักคักเลยจ้ะ ไปเฮ็ดงานก็กินแต่อาหารฝรั่งพี่น้องเอ้ยกินแต่ขนมปังกินแต่อั่น แฮมกินแต่อิหยังเขานั่นล่ะอันแนวมันบ่แล้วคาบข้าวนั่นน่ะกินแล้วก็หิวข้าวจ้อยจ้อยอยู่ คือนั่นค่ำแท้คือนั่นได้เลิกงานนั่นมาเฮ็ดนั่นได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแท้พะนะ ยายโสก็เลย ผู้ลางคนเขาเจ้าก็กินได้อยู่ดอกจ้าอาหารฝรั่งน่ะ เว้าพื้นยายโสน่ะคือบ่มักเลยกินบ่เป็นเลย กินกินแต่ยามจำเป็นว่าซั่นเถาะไป ยามนั้นก็กลับมากินแนวกินบ้านเราคือเก่า ถ้าผู้ใดมาอยู่เมืองนอกนี่เด้อถ้ากินอาหารฝรั่งกินอาหารบ้านเขาเจ้าได้นี่ก็คือบ่เปลืองเงินจ้ะเพราะว่าอาหารไทยน่ะแพงกว่าอาหารฝรั่ง ผู้ลางคนน่ะเขาเจ้าซื้อแนวกินแบบเดียวกันอย่างเดียวกันจั่งซี้เขาเจ้ากินได้อั่นกินนำลูกนำผัวได้จั่งซี้นะ ซื้อเฮ็ดแนวกินกินนำกันจั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าเฮ็ดเที่ยเดียวก็แล้วเลยจั่งซี้นะ บาดทีนี้พวกยายโสบัดกินคนละอย่างแนวกินคนละอย่างก็คือเห็นนี่ล่ะจ้า ว่าเป็นหยังคือกินข้าวคือจั่งกินแต่ผู้เดียวจั่งซี้นะ ก็คือว่ากินอาหารคนละอย่างละแนวจั่งซี้นะ ก็เฮ็ดให้ เปลืองเงินตื่มกันว่าซั่นเถาะไป แต่ว่ายายโสก็บ่ได้คิดหยังดอกเพราะว่าเราก็หาเพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะแนวใดมันแซ่บเราก็ซื้อมากินโลด ถ้า ยายโสก็คิดว่าเออตายไปแล้วมันอั่นกินบ่ได้ดอกซั้นดอกยายโสว่าน่ะอยากหยังก็ซื้อกินโลดซั้นดอก อือเราก็หาเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อความสุขของเราเนาะ เว้าเรื่องดินฟ้าอากาศปีนี้บ่มีหิมะพี่น้องเอ้ยบ่มีหิมะมีตั้งแต่ฝนกับลมจักเป็นจั่งใดดอกอากาศสวีเดนก็ได้ แต่ว่าความหนาวก็ยังคือเก่าจ้ะ ความหนาวก็ยังคงทนคือเก่า จักผักอีหยังดอกพี่น้อง ยายโสเห็นผักอีหยังเป็นตาแซ่บยายโสก็ซื้อเอามาคุยกับตำบักหุ่งซะเนาะบ่มีผักบ้านเฮาเนาะ นี่เป็นผักชีลาว อยู่บ้านกินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นยายโสก็เลย จักว่าบักพริกอีหยังพี่น้อง บักพริกยาวๆนี่ บ่เผ็ดเด้เอามากินเฮ็ดผัก คือบักถั่วนี่ล่ะ แต่ว่าก็เป็นกินบักพริกเนาะ แต่ว่าแฮ่งแซ่บนะ หอมบักพริก กินยากเนาะขนมเส้นเนาะ ว่าป๊าดเธอคือซื้อมาคักมาแหน่แถวซั่นผลไม้ อยู่ในอันตู้เย็นก็มีเลยจ้ะ ข้อยสิเอามากินให้มันแล้วปีใหม่พุ่นล่ะซั่นเนาะ กินผู้เดียวเพราะว่าเราบ่กินนำ แล้วกินนำบ่เป็นแนวจั่งซี้ แต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เข้ากันมากเลย กากหมูกับอัน ยำข้าวปุ้น ผักเหงาหนึ่งกินปานแมงบง <laughs> หวาน อืมหาคนยอด เป็นตะเลตนอยู่เด้เมียฝรั่งอยู่เมืองนอกก็ได้ห่าลางเที่ยก็ได้ ใกล้เทศกาลใกล้อันนั้นยามปีใหม่สินะพี่น้อง ส่งเงินส่งคำไปอั่นให้พวกอยู่บ้านให้พี่ให้น้องให้พวกอยู่บ้านกินปีใหม่เจ้าของน่ะเฮ็ดงานบ่ได้หยุด อืมได้ยินหมู่ยินพวกว่าโอ้ยส่งเงินไปให้อันซุมอยู่บ้านกินปีใหม่ก่อนว่าซั่น ซุมอยู่บ้านมาทางซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินม่วนกุ๊บ อันผู้อยู่เมืองนอกน่ะทำงานงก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 อยู่เป็นตะเล็ดตนอยู่เด้หาลางเที่ยก็ได้ เมียฝรั่งนี่คือผู้เสียสละเนาะ เสียสละอีเดะ ผู้ลางคน เสียสละจนบ่มีหยัง ผู้ลางคนน่ะซั่วสิคิดได้ก็ จนว่าตั้งหลักบ่ทันจนว่าตั้งหลักบ่ได้จนเฒ่าจนเฒ่าถิ่มซื่อๆส่งเงินไปไทยไปบ้านอะไรก็ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นมายาวนานแล้วอันยาวนานแล้วอัน เมียฝรั่งหาเงินไปให้ซุมอยู่ไทยใช้นี่ เกิดขึ้นมาหลายยุคหลายสมัย หลายยุคหลายสมัยอีหลีแต่ว่ารุ่นใหม่ๆนี่เริ่ม เริ่มตื่นตัวได้แล้วเริ่มตื่นแล้ว เริ่มรู้จักฮักเจ้าของแล้ว แต่กี้บ่รู้จักฮักเจ้าของ อืมหาได้เท่าใดก็ส่งไปเบิด ตื่นตัวบ่ทันได้ ซั่วสิโง่ขึ้นได้บาดนี้ซั่วสิตั้งหลักได้ซั่วสิอั่น ซั่วสิรู้สึกตัวพู้นบัดเจ้าของเจ็บไข้ได้ป่วยทำงานบ่ได้ ทำงานอยู่เมืองนอกบ่ได้บาดนี้จั่งค่อยโตผู้เดียว โตผู้เดียวแล้วบาดนี้ อันนี้เว้าเรื่องอั่นยามเทศกาลเนาะส่งเงินไปบ้านนี่พี่น้องก็เลยลามมา ผู้เดียวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบาดนี้บ่มีผู้ใดมาเบิ่งมีแต่เจ้าของกับผัว อยู่เมืองนอกน่ะ ซุมอยู่บ้านก็มาช่วยหยังบ่ได้จั่งซี้นะ ถ้าบ่มีเงินนี่ก็คือแย่เนาะมันก็จริงอยู่เราใช้อันนั้นทางรัฐบาลมันก็จริงอยู่แต่ว่าเราก็มีเงินนำแม่นบ่ ใช้สวัสดิการทางวัดเอ่อรัฐบาลมันก็จริงอยู่แต่ว่าเราต้องมีเงินนำ คันเว้าเรื่องนี้มันยาวนะพี่น้องคันเว้าเรื่องนี้ยาว อันเว้าเรื่องอัน เมียฝรั่งส่งเงินไปบ้านนี่จนว่าเจ้าของบ่เหลือหยังนี่ มันมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว ผู้ลางคนน่ะจนว่าบ่กลับไปเมืองไทย พ่อน้องคนหนึ่ง บ่กลับไปเที่ยวไทยบ่ล่ะ บ่ไปดอกพี่ แต่กี้นั่งกับเที่ยวไปไทยไปหยังเนาะบ่กลับไปเที่ยวไทยบ่ล่ะบ่ไปดอกพี่ ไปก็หมดเงินว่าซั่นบ่ขี้คร้านเว้านำพี่นำน้องว่าซั่น อืมผู้ลางคนน่ะ อิ่มหลายอิ่มเมืองไทยน่ะ บ่แม่นอิ่มประเทศไทยเด้ อิ่มพี่น้อง แล้วถึงขนาดว่าเจ้าของอัน เจ้าของบ่ได้ไปก็ยังส่งเงินส่งคำไปให้กินปีใหม่อยู่เนาะก็จักสิเสียสละส่ำใดแล้วเนาะ อืม คันลองได้ส่งทุกปีทุกปีได้บัดนี้ปีรุ่นบ่ได้ส่งบ่ส่งเงินมาให้กินปีใหม่ได้บัดนี้ก็สิบ่เครียดให้เขาติบาดนี้ แม่นบ่ ถือผู้เข้าใจกับใครอยู่เด้เนาะ เบิ่งบักลิ้นจี่ยโสซื้อมา จักเขาเจ้าซื้อมาแต่เอ่อแต่แต่เขาเจ้าเอาส่งมาจากประเทศใดเด้อ บักลิ้นจี่ แต่ว่ามามาเป็นแบบนี้เลยเด้จ้ะบ่มีงาบ่มีหยังบ่มีหยังมาได้เด้ แซ่บอยู่เด้ อืม นวลเพิ่น หวาน บ่มีหยังจ้ะพี่น้องมากินข้าวโซกันมากินอัน ซาวข้าวปุ้นโซกันซื่อๆเว้าจาทักทายกันเนาะ เว้าจาภาษาชาวบ้านคิดพ้อหยังก็เว้าไป <laughs> พอได้ทักได้ทายกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายโสก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า